ย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้จะมาแชร์หวยฟันธงออนไลน์นะครับผมเพิ่งไปเจอมาใหม่นะครับผมให้หวยติดมาแล้วสี่งวดนะครับให้เยอะตัวหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องกลับนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมย้ำทุกครั้งนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผมไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมหวยฟันธงออนไลน์นะครับ อ่าผมก็เพิ่งไปเจอมาใหม่นะครับผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงเพิ่งไปเจอมาแล้วก็ ดูย้อนหลังนะครับให้ถูกติดกันนะครับมาแล้วสี่งวดติดเลยนะครับผมให้เยอะตัวนะครับแต่ไม่ต้องกลับนะครับล่างอย่างเดียวนะครับผม ของงวดวันที่สิบหกก็มีดังนี้นะครับผม ตัวแรกเลยนะครับผมสองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ สองหนึ่งนะครับสองสี่ สองเจ็ด สองเก้านะครับผมอีกชุดหนึ่งนะครับสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้านะครับผมอีกชุดนะครับห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับผมชุดสุดท้ายนะครับผมหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้านะครับผมก็ครบแล้วนะครับผมเยอะตัวหน่อยนะครับแต่ เขาให้มาบอกว่าล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับผมทวนนะครับหวยฟันธงออนไลน์นะครับงวดวันที่สิบหกมีนานะครับผมล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับมีดังนี้นะครับผม สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับผมชุดสุดท้ายนะครับหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้านะครับผมก็ครบแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่ สิบหกมีนาคมนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ